แต่งงานประเทศลาวเด้อจ้าประเพณีประเทศลาว น้องสาวอยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยพี่น้องกันเพิ่นแต่งงานเด้อมื้อนี้จ้าเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศการแต่งงานเมืองลาวว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกัน อันนี้พาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้เฒ่าแก่หน้านายเพิ่นสิมารอ รอเจ้าบ่าวแห่มา นี่เพิ่นกำลังจะแห่เขยเด้อพี่น้องเด้อกำลังจะแห่เขย กำลังจะแห่เขย อันดาอันดาอันดา อันดายิ้มหวาน อันนี้มากกันแล้วเพิ่นกำลังมีงานเด้อพี่น้องเด้อกำลังจะแห่เขย เอ้ยลูกเอ้ยมา เอ้ยเปิดประตูให้เนาะ เด้อพี่น้องเด้อไปเลยเด้อแห่เขยเลยเด้อ ทางนี้ก็เป็น แขก
ผ่านด่านนี้บ่ได้เด้อ บ่ได้เด้อ
ว้าด่านบุญประตูเงินประตูทอง
บ่ดีบ่เสือเสือพาเราไปแลกเลยห้อยบ่ได้บ่ได้ ลุยได้ดิ เดี๋ยวจะได้สิได้เอายังแรกเสือบ่เอาเสือบ่แรกนี่เสือแรกเสือบ่จัดไปจัดไป
อย่าขึ้นเลยนะ
เด้อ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 นี่เด้อ
ทางป่าวาวเด้อ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไปไปแล้วประตูเงินประตูทองกระทา ย่างสงหลังสงกรานต์
เออยังถ่ายอยู่ แม่ยางเมื่อมันน่ะ
เอาพี่ดา ใส่รองเท้าลูกไป น้องอ่ะนี่น้องอันดากับน้องอาดา อันนี้ดำ ดำดำดำ เร็ว อันนี้เพิ่นแต่งกันธรรมดาเลยจ้ะบ่ได้เชิญแขกหยังหลาย เอาแต่พี่น้องไทยพี่น้องเจ้าของจ้ะ อันนี้ก็เจ้าอัน ก็เจ้าขอเบียร์เจ้าสาวหาลังเฮ้ยเพื่อนสาว ไม่เลี้ยง เงินเด้อประตูเงิน มาเนี่ยมามาไปไปไป โอ้ยกูก็อยากได้น้ำเด้ แม่ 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 ละมาคอยละมาขานี่มา มาดูใช่แล้วขาคอย ยังมาวัด ได้ขาดิยี่สิบบาท
ม่วนเลยเนาะจ่ายเงินเลย
วันนี้ เจ้าบ่าว มันกำลังมันกำลังเสียวเจ้าบ่าวขึ้นนะพี่น้อง ก็ไปหลับก็ได้ลาย ขาแต่งหน้าได้จนเมื่อยเจ้ อันนี้บรรยากาศข้างบนบ้านเจ้าสาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้บรรยากาศอัน ข้างบนบ้านเจ้าสาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว นี่เจ้าสาวกับเจ้าบ่าว นี่เป็นหมอนี่เป็นหมอสูตรก็จะคนนี้เป็นหมอสูตร ได้บ่เบียร์หาลังได้บ่เบียร์
ได้แล้วได้แล้ว
เด้โอ้ยไปกินแล้วเฮา นี่เพิ่นกำลังสิถอกเงิน เพิ่นกำลังสิถอกไอ้ จ่ายค่าดองอัน ตามประเพณีเนาะค่ะจ่ายค่าตามฮีตตามคองอัน ของประเทศลาวเพิ่นก็จะมาวางเงินวางหยังจ้ะ อันนี้เป็นพวกเฒ่าแก่หน้านายระหว่างเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว คนก็สิบ่หลายไปได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เอาแต่เอาแต่พี่เอาแต่น้องเจ้าของ เพิ่นเฮ็ดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันหรูหราจะเฮ็ดพอเพียง เอาแต่พี่น้อง กัน เพิ่นกำลังนับเฒ่าแก่หน้านายเพิ่นกำลังนับเงินเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เมนถึงปั้นเฮีย
เอ้าเสียเนาะ แล้วไปเสียได้มื้อนี่ เออแล้วไปเสียมื้อนึง
อันนั้นนี่มักคือยังบักเมน เออไปไปเรียกถอยหลังไม่บักเลย เออ
เพิ่นกำลังนับเงิน ค่าสินสอดเจ้าสาว อันว่าหน้าต่างมันเปิดบ่ได้นะคือบ่เปิดหรือร้อนมันแดดอ่า คือบ่เปิดอืมมันแดด อันเพิ่นกำลังนับเงินนะพี่น้องเด้อ อันภาคพันนี่เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเองนะจ๊ะเพิ่นบ่ได้จ้างไผเพิ่นเฮ็ดเอง พากันเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซอยกันเฮ็ด ในบรรยากาศนะพี่น้องเด้ออันนี้บรรยากาศ นี่ก็นะ บรรยากาศ ไอ้ผู้นี้แม่เจ้าสาวผู้นี้ผู้นี้เพิ่นเป็นแม่แม่เจ้าสาวผู้นี้
เออจะได้เผยว่าได้แล้ว
แม่เจ้าสาวกำลังสิหอมเอาเงินนะพี่น้อง เจ้าสาวสิให้เบิ่งไกลๆ สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ สาว มาซอยขาดอง
ได้ได้ได้ เอาบ่ทันใหญ่ อะไร เอออยู่นากาพากันปงเหมือนเนาะ มาหนัก ได้ใช้อีนางนี่นางหนา เกี่ยวหนัง
อ่าวิธีแต่งงานเนาะมันกะ นะเอ้ย
ก็งามอยู่แหละ จะถ่าย
อืมคุณนานี่อันนี้แม่ครัวได้นี่แม่ครัวนี่เออแม่ครัวแต่อู้งานนี่
โอ้ยกูเมื่อยมึงบอกได้เงาะ
บรรยากาศบ้านนอกพี่น้องเอ้ยกะ ตามชนบทเนาะเพิ่นก็จัดธรรมดาไหมจัดบ่ได้ใหญ่หยังหรอกพี่น้องเอ้ย
มาเยอะควันเอ้ย
เจ๊กินยังเจ๊นะ เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อันนี้พวกแม่ครัวได้อจ้ะนี่ เนี่ยแม่ครัว พุ่นน่ะทั้งแต่งหน้าทั้งหยังพุ่นน่ะ
เบิดเสียง
ตอนนี้แม่น้องดาก็กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อย แม่น้องดาแต่ง